สำหรับยายแก้วนะครับ แล้วรอการตีน้ำนิดเดียวนะครับบ่เกิน5 นาที นะครับสิแต่งฐานนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าลอกนะครับ ลอกกับเชือกนั่น หัวแป้นส้นกันนะครับ อย่าเสื้อขาวขาดนะครับขอเวลา5 นาที นะครับหลังจากทะยานแล้วอย่าเพิ่งตีน้ำนะครับ อย่าเพิ่งลงนมตีน้ำได้ ขอเวลาแค่5 นาทีเด้อไง แก้วเอ้ย หลังจากบางทีขอเวลา5 นาทีเท่านั้นนะครับ ไปลงนม
ซ้ำเก่าบ่ล่ะ
เอา
พันซ้ำเก่าบ่
พี่ชายเอ้ยสัมภาษณ์มึงเนี่ยสัมภาษณ์มึงเป็นยังไงบังไฟเนี่ย
เอาหน่อยก็เก่าเลย
ฮะ
บังไฟเนี่ยบังไฟเนี่ยสัมภาษณ์มันเนี่ย
เอาหน่อยกว่าเก่าพันไหมเอาหน่อยกว่าเก่า
ก็เอาหน่อยก็
ว่ามันครับ
เอาหน่อยก็เนาะ
เออ
บ่อยากให้มันลืม
อ้าว สัมภาษณ์มันเนี่ยบังไฟเนี่ยเป็นไงสุดยอดบอคักบอลง YouTube ให้เร็ว เร็วสุดยอดบอ
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยเพื่อนสุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด
สุดยอด ยอดไปไหนยอดไปไหนยอดไปไหน เออ อันนี้เจ้าสาวบังไฟครับเจ้าสาวบังไฟบังนี่ครับอันนี้ตรงของตรงนี้ครับ
เราเป็นแค่เพื่อนเฉยๆ
ไม่
หน่อยนึงไง
เอา
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ใหญ่หน่อย
น่าถุงผายใหญ่อยู่
นี่บุญบั้งไฟบ้านผมศรีสะเกษครับนี่แหละบุญบั้งไฟบ้านผมผมเพิ่งมาเที่ยวแล้วก็พอมาเจอเนี่ย แล้วก็
เอาอันนั้นมา
พี่ชายผมเป็นเจ้าฉบับบั้งไฟนี่ คือว่าอยากรู้ แล้วก็ถ่ายทอดให้ทุกคนอยู่ทั้ง ไหนทั้งเขมรเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ทั้งเขมรเห็นครับ ว่า
มีเราจุดชนวนไว้ล่ะ
ฮะ แป้งหยัง
เขมรเนี่ย
น้ำมันบ่ได้ซื้อ
บ้านเรามันบ้านเขาจะเหมือนบ้านเราไหม
น้ำมันใส่ขอสุดท้ายเลยอย่าไปใส่ ลำปากบอกง่ายๆเลยใส่ขอสุดท้าย ได้ยินไหมนี่พูด
อันนี้คือผู้ใหญ่บ้านผมครับ หน้าบวมเต็มคักขนาด โอ้ย หน้าใหญ่คักนะครับ แซ่บแซ่บครับ
ผู้ใหญ่บ้านสกปรกเด้
นะ สกปรกแต่ยามบุญบั้งไฟครับ ยามบุญบั้งไฟนั่นแหละ แล้วก็ขนาดเพิ่นก็เฮ็ดงานเฮ็ดหยังเพิ่นเต็มที่ครับ ตามสบายของเพิ่น
เป็นผู้นำของหมู่บ้าน
หมู่บ้าน เป็นผู้นำของหมู่บ้านธรรมดาครับ นั่นเรื่องธรรมชาติครับ
ได้จัดงานประเพณีขึ้น
ต่อไปอนาคตเพิ่นก็เป็นคนผู้จัดอยู่แล้วนะครับ ผู้ใหญ่บ้านอยู่บ้านเฮา หมู่ 3 ครับ มีหมู่ 3 หมู่ 8 แล้วเพิ่นก็สิร่วมมือกันตลอดไป เบิ่งช่วงคราวนี้แหละครับ
น้ำมันครับ แป้ง
ครับว่า โอ้ย ท้องฟ้านี่แสนสวยเลยครับ งามครับ นะครับเนาะ สวยมากๆ
ไปไถนาก็ถือถุงหูหิ้วไปนำนี่เดี๋ยวนี้ เป็นแนวใดเนาะ
นั่นเหรอ มี
แป้งเนี่ย
มีแป้งกับน้ำมัน
น้ำมันหยัง ขวดน้อยขวดใหญ่
ไม่หยังดอก ไม่หยังดอก อันนี้ยายผมครับ ฮะ อันนี้ยายผม
นั่นนะ แป้งหอม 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 แป้งหอม
แป้งหอม
ไปบ่ได้ครับ
อันนี้แม่ข่อยนะครับเด้อ อยู่แม่ข่อยโดน ข่อยคิดฮอดคักๆ ครับ นั่นแหละ เว้าลาวแม่บ่หยังดอก
แต่ว่าชื่อเขาจำบ่ได้ครับ
สามัคคีเข้าร่วมพลังกัน